Passphrase คืออะไรนะครับ ต้องใช้หรือไม่นะครับ Passphrase เป็นเสมือนคำพิเศษอีกหนึ่งคำที่เราเพิ่มขึ้นมา ไม่มีอยู่ใน Seed Word Dictionary นะครับ เป็นคำที่เราคิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราลืมเราจะไม่สามารถเข้าถึงตัว private key ของเราได้อีกเลยเนาะใหม่ผมไม่แนะนำนะครับ Passphrase เนี่ยคือรหัสเพิ่มเติมนะครับ เป็นคำที่ไม่ต้องมีใน dictionary เราคิดเอาเองได้เลยนะครับ สร้างกระเป๋าเพิ่มจากตัว seed phrase เดิมก็คือสมมุติเรามี ยี่สิบสี่ คำเราบวกไปอีกหนึ่งคำกลายเป็นคำที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราสามารถสร้าง seed phrase ได้หลาย ๆ อันก็จะมีกระเป๋าได้หลาย ๆ ชุดนะครับ ข้อดีคือมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ข้อข้อสองนะครับ ก็คือเราสามารถซ่อนกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าจริงของเราได้นะครับ ข้อเสียเนี่ยก็มีมันสลับซับซ้อนเสี่ยงที่จะผิดพลาดนะครับ มือใหม่ก็คือถ้าลืม passphrase ก็คือเข้าไม่ได้เลยนะครับ not your key not your coin นะครับ ถ้าลืม passphrase ก็เหมือนข้อเสีย